สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงาน Grandista นะครับ แต่เป็น Grandista สีพิเศษนะครับ จะเป็นสีมังงะ ตัวนี้ก็คือซูเปอร์ไซย่าเบจิต้านะครับ เป็นตัวต่อจากซูเปอร์ไซย่าซุนโกคู Grandista นะครับ ซึ่งคลิปแล้วผมรีวิวไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Grandista สีมังงะ ซึ่งเป็นซูเปอร์ไซย่าเบจิต้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ก็คือซื้อมานานแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะได้รีวิวนะครับ ก็อันนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกใสเหมือนกันกับตัวที่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นชื่องานนะครับ Grandista แล้วก็เป็นของบันเทสโตนะครับ ข้างล่างนี้จะเป็นซูเปอร์ไซย่าเบจิต้า Manga Dimensions นะครับ สีมังงะนั่นเอง ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องนะครับ ด้านข้างของกล่องงานชุดนี้จะเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น Manga Dimensions แล้วก็เป็นรูปเทพเจ้ามังกรนะครับ ตรงนี้ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังของกล่องก็จะเป็นรูปของซูเปอร์ไซย่าเบจิต้านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นรายละเอียดของงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องนะครับ ด้านข้างกล่องก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Manga Dimensions แล้วก็เป็นรูปของซูเปอร์ไซย่าเบจิต้าครับ กล่องจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ของโกคูก็จะเป็นตรงนี้เป็นรูปซุนโกคูนะครับ อันนี้จะเป็นด้านบนของกล่องนะครับ ด้านบนของกล่องก็จะเป็นชื่องานเลยครับ Grandista ซูเปอร์ไซย่าเบจิต้า Manga Dimensions ครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็นแมวส้มนะครับ แมวส้มนี่จะเป็นน่าจะเป็นล็อตริมทอยนะครับ ตัวนี้กล่องนี้น่าจะเป็นล็อตริมทอยครับผมเปิดออกมานะครับ ด้านในก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นกระดาษแข็งบังอยู่นะครับ แล้วก็เปิดออกมานี่ครับ จะเป็นพลาสติกใสนะครับ เดี๋ยวเราเอาออกมาเลยเนี่ยครับ แกะออกมาแล้วเนี่ยครับ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเบจิต้าอยู่ด้านใน ตัวนี้เนี่ยเหมือนจำได้ว่าแกะโชว์ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เก็บเข้าไปเลยนะครับ ดูสิครับ ยังเหมือนเดิมเลย เหมือนไม่ได้แกะเลยนะครับ ตัวนี้โอเคครับ เรามาดูทีละส่วนกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนฐานนะครับ ฐานก็เป็นฐานสีน้ำตาลนะครับ ปกติเลย นะครับ เป็นฐานสีน้ำตาลล็อกขาธรรมดานะครับ เรามาดูส่วนตัวกันนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวของเบจิต้านะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ไม่มีถอดประกอบนะครับ เป็นชิ้นเดียวต่อกันมาเลย นี่ครับเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ อ่ะเรามาดูรายละเอียดกันนะครับอันนี้จะเป็นส่วนรองเท้ากับส่วนขานะครับก็มีการลงไฮไลท์นะครับ ทำเป็นเงานะครับเป็นสีมังงะนะครับ เรื่องการลงเงานี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับแค่ขึ้นต้นด้วยว่าสีมังงะเนี่ยครับ นี่ครับตรงนี้ก็มีการลงเงาไว้นะครับตรงรองเท้า รองเท้า เท้านะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับรองเท้า ส่วนขานะครับ ส่วนขานี่ผมว่าลงสีได้สวยมากเลยนะครับ นี่ครับสีข้างในกับสีกล้ามเนื้อขาตรงนี้นะครับ ก็กล้ามเนื้อขาตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้ทำเป็นน่าจะสามชั้นได้เลยนะครับ มีสีเนื้อด้านในนะครับแล้วก็ทำเป็นเงาแล้วก็มีสีขาวแต้มตรงนี้นะครับ นี่ครับสวยจริงๆตัวนี้ นี่ครับ สีมังงะนี่ดูกี่ทีก็ไม่เบื่อครับมีเสน่ห์มากครับอันนี้จะเป็นส่วนแขนนะครับนี่ครับส่วนแขนก็จะทำเป็น ลายนะครับนี่ครับแล้วก็ลงไฮไลท์แล้วก็มีสีขาวแต้มด้วยตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นถุงมือนะครับ ถุงมือเขามีการลง ลงสีให้มันเป็นเงาช่วงนี้นะครับแขนนี่ก็เหมือนกันครับช่วงกล้ามเนื้อนะครับเขาก็จะลงเงาไว้ นี่ ด้านหลังครับอันนี้เป็นด้านหลังของเสื้อนะครับมีรอยขาดด้วยนะครับ แล้วก็ทำเป็น เงาเป็นเงานะครับลงเป็นสีมังงะนะครับ นี่ครับมาดูส่วนหน้ากันนะครับ หน้าของเบจิต้านี่แบบทำได้เข้มมากครับ นี่ครับ หน้านี้ก็ทำเป็นลง สองชั้นนะครับสามชั้นนะครับมีสีขาวด้วยนะครับ นี่ลงเป็นสามชั้นเลยนะครับหน้า แล้วก็ผมนะครับผมก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับสีขาวบนสุดนะครับแล้วก็เป็นเหลืองทอง กับออกน้ำตาลน้ำตาลตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับ แต่ผมนี่ลงไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับนี่ครับ มีร่องรอยสีอยู่ลงไม่ค่อยละเอียดเนาะ แต่ข้างหน้านี่สวยมากครับข้างหลังนี่ลงไม่ค่อยละเอียดหน่อย นี่ครับมีเศษมีเศษด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับส่วนการประกอบก็เอาขากับฐานนะครับมาประกอบเข้ากันตรงนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับแค่นี้เองนะครับไม่ยาก อืมเรียบร้อยครับต่อฐาน นี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องครับตัวนี้สวยจริงๆครับเดี๋ยวผมจะเอาเบจิต้าอีกสองตัวมาเทียบดูนะครับ ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว Super Master Star Piece นะครับ Super Saiyan Vegeta นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพี่นะครับ ออกมาก่อนนะ แล้วก็โอ้โหดู เทียบกันซะแบบ แหม Super Master Star Piece ก็ยังสวยกว่าอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าตัวแกนมังงะนี่ก็จะสวยนะครับ แต่ว่าพอยืนเทียบกับตัว Super Master Star Piece นี่แบบโหเห็นความต่างเลยครับว่า ตัวนี้สวยกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งครับ เอามายืนเทียบเป็น Grandista เนโร โอเคครับนี่ครับผมเอาอีกตัวหนึ่งมายืนเทียบกันให้ดูนะครับ เป็น Grandista เดโรนะครับ เป็นซูเปอร์เอ้ยไม่ใช่เป็นเบจิต้านะครับร่าง base นะครับ มีสเกลเตอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้ซึ่งตัวนี้ช่วงนี้กำลังมาแรงกันเลยทีเดียวนะครับ ราคาแรงมากนะครับ โอเคครับผมก็ส่วนตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่แหละครับ ขอบคุณครับ